โดนแล้ว โดนแล้วนะคุณผู้ชมโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว มาแล้วครับแต้มแรก PMY นะฤดูกาลแรกของปี มาแล้วมาแล้ว นี่ ดองเล็กดองเล็ก มาแล้วนะ เห็นไหม สวยงามสวยงาม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปฮะ เปลี่ยนตัวใหม่โดนเลย ครับท่านผู้ชมเปิดแต้มแรกของเรามาแล้วนะสำหรับฤดูกาลนี้ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อฮะ PMY นะ เป็นหมึกกระดองเล็กนะฮะ <laughs> รูปมัน ไซส์เล็กๆ <laughs> เดี๋ยวตกกันต่อฮะตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง เริ่มกลับแล้วนะ